ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับที่วัดเทพอาวาสอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เราไปดูไปชมกันได้เลยนะครับ กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และบำเพ็ญสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามครับ โอเค บริเวณด้านนี้ครับคือกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้มาร่วมด้วยช่วยกันทุกคนก็นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเป็นกันเองดีมากๆครับเยี่ยมมากครับ ครับก็จะมี จิตอาสานะครับมาร่วม ทำความดีด้วยหัวใจหลังจากนั้นก็จะมาคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับโดยการตั้งนะโมสามจบนะครับ อิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนโมรณังสุขังอรหัง สุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุ มหาราชิกา ยักขพันธาพัทภูริ เวสสะ พุทธะพุทโธ อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะครับนี่คือคาถา ทุกคนก็จะมาบูชากันตรงนี้
ปันนรโสยถามณิวาจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะอันตรายโยสุขีติ ขายุโก
ทั้งสำนักงานอัยการภาค 7และก็ ท้องถิ่นนะครับ และก็ เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ได้มาในวันนี้นะครับ ทุกคนก็มาด้วยใจ จิตสาธารณะนะครับ ก็เป็นประโยชน์ ครับ ที่วัดเทพอาวาสตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี <laughs> ไม่เป็นไร ครับเป็นกิจกรรมที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ทุกคนได้ร่วมด้วยช่วยกันกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะครับ ครับก็จะมีรองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ได้มา ร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ วันนี้นะครับ คอยอำนวยความสะดวกคอยดูแลนะวันนี้ นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ศาสตร์บ้านเจริญทั่วศาสตร์ตัวเจริญสุขครับ ศาสตร์กาย
ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆอีกต่อไปศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยสวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม